อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
5 แข้งดาวรุ่งแมนยูลุ้นเฉิดฉายฤดูกาลหน้า เปิด 5 ชื่อแข้งดาวรุ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่หลอกก้าวมาเฉิดฉายให้กับทีมชุดใหญ่มากขึ้นในฤดูกาลหน้า ตามรอยอเลฮันโด กานาโชเด็กหนุ่มรายล่าสุดที่แจ้งเกิดได้เรียบร้อยแล้ว ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ศูนย์ฝึกเยาวชนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปลุกปั้นแข้งดาวรุ่ง จนก้าวมาแจ้งเกิดในทีมชุดใหญ่ได้มากมาย โดยทีมชุดปัจจุบันมีมาคัส แรชฟอร์ด แอนโทนี อีลังกา และสกอตต์แม็กโทมิเน่ กระทั่งรายล่าสุดอย่างอเลฮันโด กานาโช ปีกอาร์เจนไตน์ที่กำลังมีผลงานพัฒนาการไปในทิศทางที่ดี มีโอกาสจะเดินตามรอยรุ่นพี่หลายคนในอนาคตอันใกล้ อย่างไรก็ตาม นอกเหนือจากแข้งเหล่านี้ ยังมีแข้งดาวรุ่งอีกหลายรายที่ส่อแววจะรับโอกาสมากขึ้นจากอริเทนฮาก มีใครบ้างไปดูกันครับ 1. คอบบี้ ไมนู มิดฟิลด์วัย 18 ปี เริ่มเป็นที่คุ้นหูของสาวกปีศาจแดงในฤดูกาลนี้ หลังได้เซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกไปเมื่อเดือนพฤษภาคม 2022 ก่อนจะถูกเรียกขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่อย่างสม่ำเสมอ และได้รับโอกาสประเดิมนัดแรกในศึกคาราบาวคัพรอบก่อนรองชนะเลิศกับชาลตัน และลงเดบิวต์ศึกพรีเมียร์ลีกในเกมที่ต้นสังกัดเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ 3-0 ดาวเตะเลือดผู้ดีได้ลงเล่นไปทั้งสิ้น 3 เกมจากทั่วรายการ และดูเหมือนว่าเขาจะเป็นดาวรุ่งอีกรายที่เทนฮากชื่นชอบ และน่าจะให้โอกาสลงเล่นมากขึ้นในฤดูกาลหน้า 2. ซิดาน อิกบาล หลังมิดฟิลด์ทีมชาติอิรักฝึกวิชาลูกหนังกับแมนยูมาตั้งแต่อายุ 9 ขวบ ฝีเท้าของเขาก็มีพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง และได้ลงวาดลวดลายฝีเท้าให้แฟนบอลได้เห็นกันไปแล้ว ตั้งแต่ปรีซีซั่นที่ผ่านมา เรียกเสียงฮือฮาได้มากพอสมควร แข้งวัย 20 มีสไตล์การเล่นที่น่าตื่นตาตื่นใจ เล่นได้อย่างหลากหลายตำแหน่งในแดนกลาง และทั้งยังเป็นตัวปั้นเกม ซีซั่นนี้เจ้าตัวได้ลงประเดิมสนามให้กับทีมชุดใหญ่ไปแล้ว 1 นัดในแชมเปี้ยนส์ลีกที่พบกับยังบอย และมีแววจะได้เป็นแข้งคนสำคัญของทีม หลังเทนฮากปฏิเสธที่จะปล่อยเขาออกไปเล่นแบบยืมตัว 3. โชล่า โชเลติเล่ ก็หน้าวัย 19 ปี เซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2021 จากนั้นเขาถูกส่งลงเล่นทีมชุดใหญ่ในพรีเมียร์ลีกถึง 2 นัด ในยุคของโอเลกุน่าโซชา แต่ด้วยความที่ไม่สามารถสอดแทรกลงเล่นทีมชุดใหญ่ได้ ทำให้ฤดูกาลนี้ถูกส่งไปเก็บเลเวลกับโบตันทีมในระดับลีกวัน การย้ายมาอยู่กับโบตันทำให้เจ้าหนูรายนี้ลงเล่นมากขึ้น 16 เกมทุกรายการทำเป็น 1 ประตู และการกลับมาในฤดูกาลหน้า ภายใต้การทำทีมของเทนฮากก็มีโอกาสไม่น้อยที่เขาจะรับโอกาสมากขึ้น 4. ฮันนิบาล เบรบบี้ มิดฟิลด์ชาวตูนิเซียได้รับการจับตามองอย่างมากนับตั้งแต่ที่ปรากฏตัวในทีมชุดใหญ่ครั้งแรกในฤดูกาล 2020-2021 หลังจากมีทรงผมอันเป็นเอกลักษณ์ สไตล์การเล่นดุดัน โดยฤดูกาล 2021-2022 ดาวเตะวัย 20 รายนี้ได้โอกาสลงเล่นไป 2 นัดในพรีเมียร์ลีก ซึ่งมารวมถึงแดงเดือดที่เจอกับลิเวอร์พูลด้วย ก่อนในฤดูกาลนี้เมบลี่ถูกส่งไปเก็บประสบการณ์กับเบอร์มิงแฮม ในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพด้วยสัญญายืมตัว ซึ่งเจ้าตัวลงเล่นไป 38 นัด ทำเป็น 1 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์ ขณะที่เอริกเทนฮากเคยเอ่ยปากชมเมบี้หลังเห็นฟอร์มในช่วงปรีซีซั่นว่า เขาได้ลงเล่นหลายนาที และผมคิดว่าเขาทำได้ไม่เลวในการฝึกซ้อม เขาสร้างความประทับใจได้เยอะเลย 5. โอมารี เฟอร์เซน มิดฟิลด์วัย 18 ปี ถือเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งจากทีมเยาวชนที่น่าจับตามอง โดยเขามีประสบการณ์ทั้งในลีกเยาวชนและ FA Youth Cup ซึ่งมีพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง ทำให้เขาได้ลงเล่นให้กับทีมชุดอายุไม่เกิน 21 ปีด้วย ฤดูกาลนี้ฟอร์สันยิงไปแล้ว 9 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ โดยสามารถเล่นได้ทั้งปีกและจอมทัพ ซึ่งมีโอกาสที่ผลงานจะไปเข้าตาเทนฮากที่เรียกตัวขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลหน้า ชีคยัสซิม บิน ฮามัด อัลธานียื่นข้อเสนอครั้งสุดท้ายเพื่อเทคโอเวอร์แมนยูไนเต็ดคาดมีการปรับจำนวนเงินมากยิ่งขึ้น สถานการณ์การเทคโอเวอร์แมนยูดูเหมือนจะใกล้บทบาทสิ้นสุดลงแล้ว ก่อนหน้านี้มีรายงานจากเดอะไทม์ระบุฟากฝั่งเซอร์จิมแรดคลิฟได้ยื่นข้อเสนอมาไม่ต่ำกว่า 5,000 ล้านปอนด์ ตามที่ตระกูลเกลเซอร์ต้องการ พร้อมให้เกลเซอร์ได้ถือหุ้นส่วนน้อยของสโมสร และน่าจะถูกซื้อไปทั้งหมดในอนาคตภายใน 2-4 ปีข้างหน้า จากสถานการณ์แบบนี้ก็มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านชีคยัสซิม โดยผู้สื่อข่าวจากเดลิเมลออกมารายงานว่า ชีคยัสซิมได้ยื่นข้อเสนออีกครั้ง และคาดว่าจะเป็นครั้งสุดท้าย โดยรอบนี้เป็นข้อเสนอใหม่